ลองทบทวนดิมันผิดพลาดตรงไหน
ตรงนี้มันเหมือนว่ามันมีตัวเรา ที่คิดจะทำเพื่อ อะไรสักอย่างหนึ่งแต่จริงๆเรามันก็ไม่ได้มีจริงๆมันเกิดขึ้นเมื่อมี
ก็เพื่อใครแล้วหมอบอกไม่รู้ว่าเพื่อใครสักอย่างก็เพื่อกูนี่แน่
ใช่
เพื่อกูอ่ะเพื่อความโง่นี่แน่เพื่อกูตัวกูที่รองรับ แต่เราเห็นว่าไอ้ตัวกูเนี่ยที่ไปกระทำและเพื่อตัวกูมันสังขารมันเป็นความปรุงแต่งเป็นความปรุงแต่งมันเป็นคลื่นเป็นพลังงานเป็นเวฟมันเป็นความปรุงแต่งเหมือนปรุงแต่งกลางวันเดินไปได้พอตกกลางคืนปรุงแต่งว่าผีมีผี แต่พอให้พาไปดูนี่ผีมีตัวตรงไหนก็ชี้ไม่ได้มันเป็นความคิดปรุงแต่งมันอยู่มันก็มีผีตัวเราเนี่ยตัวกูผีตัวกูเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปดูมันก็จะเข้าไปจัดการมันเข้าไปจัดการไอ้ผู้ที่เข้าไปดูเนี่ยให้มันหายไปเพื่อผลประโยชน์ของผีตัวกูแต่จริงไอ้ผีตัวกูเนี่ยที่ปรุงแต่งเป็นผีมาเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเหมือนไปปรุงแต่งว่าผีข้างนอกไม่มีตัว แต่ปรุงว่ามันเป็นผีมีตัวกูก็เลยปรุงเป็นกูเนี่ยกลัวผี แต่ครั้นไปชี้ว่าผีอยู่ที่ไหนแล้วตัวกูอยู่ที่ไหนกูเนี่ยกลัวผีอ่ะมันไปชี้เอาขันธ์ห้าแต่ขันธ์ห้ามันเป็นของไม่เที่ยงมันของตายของเน่า หมอได้เข้ามาใกล้เคียงมากแล้วเนี่ยเอาตอนนี้เลย เนี่ยทุกที่มันไม่ใช่ว่ามีตัวเราไปได้อะไรแล้วหมอ แต่มันหายโง่แค่นั้นเองอ่ะหลวงปู่ขาวนาลโยท่านว่าพ่อแม่ครูอาจารย์น่ะท่านบอกมันหายโง่อย่างเดียวมันเปลี่ยนจากโง่อย่างมันหายโง่แค่นั้นเองอ่ะนิพพานน่ะมันไม่ใช่ว่ามีตัวเราไปได้อะไรหรอก ไอ้คนไหนมันโง่ปล่อยมันก่อน อ้าวทบทวนสิตอนนี้เลย ติ๊กตอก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  ตอนนี้เลย มันผิดพลาดตรงไหน
มันเป็นความปรุงแต่งอาจารย์มันเป็นความปรุงแต่ง ที่เราปรุงขึ้นมาเอง แล้วโดยที่มันเป็นความเคยชินที่จะปรุงว่าอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้จริงๆมันก็ ถ้าเราไม่ปรุงก็คือไม่มี
ตรงนี้เนี่ยคำพูดหมอตรงนี้เนี่ย เกือบถูกแต่ไม่ถูก คำพูดตรงนี้เองนี่เนี่ยตรงนี้ที่มันเป็นความที่เป็นโง่เป็นอวิชชา หมอพูดตอนแรกถูกแต่พูดตอนหลังผิด ที่แสดงถึงอวิชชาอยู่ในใจซ่อนเร้นอยู่ หมอพูดว่าอ๋อเข้าใจละ ทุกอย่างมันที่มันเกิดขึ้นมาปรากฏขึ้นมามันปรุงแต่งหมดเลย มันปรากฏขึ้นมาเป็นความปรุงแต่งหมด จริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องไม่มีความปรุงแต่ง บอ ถ้าอย่างนี้หมอจะดับความปรุงแต่งหมดให้เหลือแต่ความไม่ปรุงแต่งแล้วก็นิพพาน ความปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งอยู่เพราะว่าชีวิตมันยังไม่ตายเนี่ยหมอ แต่ความปรุงแต่งนั้นน่ะไม่ได้เป็นของของใครมันเป็นธรรมชาติที่เกิดมาจากความโง่ มันเป็นวิบากกรรมเก่าขันธ์ห้าเนี่ยก็ปล่อยให้มันตายไป แต่ไม่ใช่ว่าเราก็ใจว่าอ๋อมันเกิดมันมีแต่ความปรุงแต่งเกิดมาจากความปรุงแต่ง ถ้าอย่างเงี้ยถ้าไม่มีความปรุงแต่งซะแล้วมันก็จบไม่ใช่ความปรุงแต่งมีอยู่แต่คนยึดไม่มี
คือถ้ามันมีการปรุงแต่งเกิดขึ้นเราก็เพียงแต่ยอมรับว่ามันปรุงแต่งแล้วก็ให้มันดับของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไป ปรุงแต่งที่จะ ดับมัน
นิดเดียวเดี๋ยว นิดเดียวเดี๋ยว หมอเข้ามาเข้าใจจนเกือบถูกหมดแล้วเนี่ย หมอบอกว่า ก็ปล่อยให้สังขารเนี่ยมันเกิดเองแล้วดับมันไปเองเนาะทุกปัจจุบันขณะจิตสังขารหรือแสดงกิริยาการในใจเนี่ย มันเป็นความปรุงแต่งปล่อยมันเกิดเองแล้วมันก็ดับผมไปเองไปสู่ความไม่มีอะไร ไปสู่ความไม่มีอะไรก็ถูกต้องที่หมอพูดเนี่ย แต่ที่หมอพูดเนี่ย ในใจของหมอเนี่ย ยึดอะไรไว้ ว่าถ้าสังขารดับหมดแล้วมันก็จะกลับคืนไปสู่ความ ไม่มีอะไร
ยึดตัวไม่มีอะไร
แล้วมีใครไอ้คนที่ไปยึดความไม่มีอะไรอ่ะ มันคือใครล่ะ มันคือผีตัวเราที่ปรุงแต่งขึ้นมาไม่ใช่เหรอ แล้วมีตัวเราจริงๆเหรอ ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นไอ้ความไม่มีอะไรอ่ะมันก็เป็นความไม่มีอะไรเพราะว่าทุกสังขารทั้งหมดแล้วทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วกลับดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไรอันนี้คือธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แท้ๆคือในธรรมชาติมีสองอย่างคือสังขารคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แม้แต่สังขารโลกสังขารดวงอาทิตย์สังขารดวงดาว และก็สังขารที่มีสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสังขารทุกชนิดที่อยู่บนผิวโลกมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แล้วมันก็ค่อยๆเสื่อมและแตกดับสลายผุพังกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไรพุทธเจ้าก็ตรัสว่าในอนาคตข้างหน้าโลกใบนี้ถูกไฟไหม้ทั้งใบเลยแล้วก็ละลายหมดเลย แล้วก็จะมีโลกใบใหม่ขึ้นมาอีก แต่ในความมีอะไรอ่ะไม่ได้มีตัวผีตัวเราตัวมีตัวตนอยู่จริง ไม่ได้มีจิตที่เป็นตัวตนมีจิตเป็นดวงเป็นของของเราอยู่จริง มันมีแต่ความไอ้ความไม่มีเนี่ยแล้วปรุงแต่งเป็นความมีขึ้นมาแต่ไอ้ความปรุงแต่งเป็นความมีขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตัวตนคงที่อยู่จริงมันเป็นของปรุงแต่งแล้วเนี่ยมันก็ต้องเสื่อมแล้วก็ดับไปเมื่อสิ้นเหตุปัจจัย แต่มันก็ดับไปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีแต่ในความไม่มีนะมันก็ไม่ได้มีตัวเรา และไอ้ตอนที่ปรุงมันปรุงเป็นตัวเราเนี่ยเป็นจิตของเรามันก็ไม่ได้มีตัวเราอยู่จริงเหมือนปรุงว่ากลางคืนมีผีกลางวันไม่มีผีแต่พอไปชี้ผีไม่มีตัว แต่กูอะกลัวผีเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ความไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไรของมันอยู่แล้วในเราเพราะว่ามันมีธาตุรู้อยู่ไงกับอากาศ มันเป็นความไม่มีอะไรของมันอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าไปเอาธาตุรู้กับอากาศที่มันไม่ปรากฏอะไรเนี่ยเป็นเรา ไอ้ส่วนสังขารที่มันปรากฏขึ้นมาจากความไม่มีอะไรอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัวเรามัน ที่เป็นตัวตนคงที่มันก็เป็นเพียงแค่ปรุงแต่ง ดังนั้นนะที่หมอไปหมายผิดว่า ก็อย่างนั้นเราไม่ต้องปล่อยให้ ไม่ต้องไปทำอะไรสังขารเมื่อสังขารมันเกิดแล้วก็ปล่อยมันดับไปเองแล้วเราก็จะได้กลายเป็นความว่างเปล่า มันถูกไหมหมออย่างเงี้ย พิจารณาดูสิทบทวนสิ เป็นความคิดเรารู้สึกเป็นเราเนี่ยมันเป็นสังขาร มันปรุงขึ้นมาเหมือนปรุงผีขึ้นมาแต่ตัวตนไม่มีจริงหรอกแต่ใจเนี่ย ใจหรือจิตเดิมแท้ๆหรือธาตุรู้เนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรเลย มันรู้ทุกอย่างแต่มันยึดอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวมันดูดก็ไม่ได้ผลักก็ไม่ได้มันได้แต่รู้ มันรู้อะไรก็รู้ว่าเนี่ยมันมีสังขารเป็นตัวเราเป็นเราเป็นของของเราเกิดขึ้นมาในใจ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวเราจริงๆแล้วมันก็ดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไร และในความไม่มีอะไรก็ไม่มีตัวเรา จึงไม่มีตัวเราเนี่ย ไม่เป็นสังขารแล้วก็ไม่มีตัวเราเนี่ยเป็นความไม่มีอะไร ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะไปเป็นความไม่มีอะไรเป็นความว่าง หรือเราเนี่ยจะไปเป็นความรู้ ไอ้ในความรู้เนี่ยมันไม่มีเราไม่มีใครแต่เราเนี่ย จะไปเป็นความรู้เราเนี่ยจะกูเนี่ยจะไปเป็นความรู้ให้ได้ มันโง่จริงๆสอนมันไม่ฟังเลย แล้วมันดื้อจริงๆหมอเข้าใจยังอ่ะ หมอมีปัญญามากเนี่ยทบทวนหน่อยดิตรงเนี้ยจีจีจีเลยติ๊กตอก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 มันผิดตรงไหน
มันยังมีตัวดื้อว่าเหมือนเราคาดการณ์กันอยู่ พระอาจารย์เราคาดว่าผลจะต้องเป็นอย่างนี้
นี่หมอตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย เข้าใจแล้วเข้าใจที่หลวงตาพูดทุกอย่างเลย แต่มันยังมีตัวคาดการคาดหวัง ว่ามันจะเป็นอย่างที่หลวงตาพูด ใช่ไหม
ว่าท่าน
ก็ไอตัวนั้นมันเป็นอะไรไอตัวคาดการตัวคาดหวังที่เป็นหลวงตาพูดเนี่ยมันเป็นอะไร มันก็เป็นปรุงแต่งมันแล้วก็มันมีตัวตนจริงๆเหรอต้องไปทำอะไรกับมันล่ะ ก็เห็นว่ามันเป็นแค่ปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่ง
แค่เห็นมันว่ามันคือตัวปรุง
ก็แค่นั้นแหละเพราะว่ามันก็แค่ว่าเป็นเวฟเป็นคลื่นเป็นพลังงานที่ปรุงขึ้นมา เพราะเวลาเราอัดไปเสียงพวกท่านไปเนี่ย ไปดูในคอมพิวเตอร์ของพวกท่านน่ะที่อัดไปอ่ะมันเป็นอะไร เสียงที่มันไปอ่ะมันเป็นคลื่นเป็นเวฟนะ มันไม่ได้เป็นตัวตนอะไรหรอก ไอ้คลื่นจิตมันเป็นแต่คลื่นจิต แล้วก็คลื่นวาจาพูดออกมา มันเป็นคลื่นเฉยๆคลื่นจิตเฉยๆแต่เราเข้าใจว่ามันมีตัวจริงๆตอนนี้พอมันโง่มันก็ เอาไอ้คลื่นจิตเป็นตัว เฮ้ยเรานี่เข้าใจหลวงตาพูดหมดเลย แต่มันหน้าโมโหมันยังมีตัวกูอยู่ได้ ทำยังไงกูจะสิ้นตัวกูวะ เขาก็เป็นกันอย่างนี้นะหมอ เนี่ยไม่พูดออกมาอย่าว่าเราไม่รู้นะทำไมเราจะไม่รู้ กูว่ารู้เข้าใจหมดเลยหลวงตาพูดกูเข้าใจหมด กูเข้าใจหมด แต่ทำยังไงกูจะสิ้นตัวกูวะ มันเป็นยังไงอย่างเงี้ย กูฟังหลวงตารู้เลยเลยกูก็จะหมดแต่ทำไมกูจะสิ้นตัวกูวะเนี่ย เข้าใจไหมหมอเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ย มันจะทำให้สิ้นตัวกูแล้วมันก็มีความรู้มีตัวกูฟังเข้าใจหมดแหละแต่กูยังไม่สิ้นตัวกูเอ๊ะแล้วกูจะทำยังไงสิ้นตัวกูอ่ะ เข้าใจไหมหมอว่ามันเป็นยังไง
ต้องเห็นแล้วก็ยอมรับว่านี่คือตัวปรุงแต่ง
ใช่ใช่ต้องเห็นและยอมรับว่านี่มันปรุงแต่งทั้งนั้นมันเป็นคลื่นเป็นแค่เป็นคลื่นพลังงานจิตเป็นเวฟเป็นคลื่นเวลาอัดไปเนี่ยในจิตของท่านเนี่ยถ้ามันอัดคลื่นจิตของท่านได้มันก็จะเป็นคลื่นเป็นพลังงานเหมือนกับเป็นคลื่นวาจานี่แน่แต่จากคลื่นพลังงานจิตก็มาเป็นออกมาเป็นคลื่นคำพูดมันออกมาเป็นอันเดียวกันเป็นคลื่นนะ กระแสจิตเขาจึงเรียกว่ากระแสจิต ไม่ได้เรียกว่าจิตมันเป็นกระแสเป็นคลื่น แต่เราไปยึดกระแสเนี่ยมันเป็นตัวตน ไอ้คนยึดเนี่ยมันก็เอาไอ้สังขารเอากระแสเนี่ยไปยึดกระแส ความไม่มีมันยึดกันเองไม่ได้หรอก ไอ้ธาตุรู้เนี่ย มันยึดไม่ได้เพราะว่าไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธาตุที่มันได้แต่รู้คือมันยึดก็ไม่ได้ดูดก็ไม่ได้ผลักก็ไม่ได้อยากให้เป็นยังไงก็ได้ไม่อยากให้เป็นยังไงมันก็ทำไม่ได้ ไอ้ที่มันอยากได้ยึดได้เป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของความปรุงแต่งของอวิชชาที่ทำให้เกิดสังขารขึ้นมาเป็นขันธ์ห้านี่ แต่ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง ไอ้นี่เลย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไอ้อวิชชาที่ปรุงแต่งไปเป็นสังขารเลยวันนี้น่ะมันถ้ามันเป็นรู้แท้จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยไอ้นี่มันอวิชชาคือความโง่ที่ไปยึดในความปรุงแต่งเป็นตัวกูจริงๆ มันสิ้นหายโง่เท่านั้นเห็นว่าไอ้ความปรุงแต่งเป็นกูเนี่ยมันเป็นแค่สังขารเป็นคลื่นจิต เข้าใจยังหมอ
น่าจะเข้าใจด้วยสัญญา
ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้เนี่ยธรรมะมีแค่นี้แหละหมอเอ้ย ความถ้าเห็นว่าความเป็นกูเป็นมึงเนี่ยมันเป็นแค่คลื่นจิต ก็แค่นั้นนะไม่มีอะไรเลย มันเป็นกระแสจิตไม่ได้เป็นตัวตนอยู่จริงหรอกไม่ใช่เป็นกูจริงๆเป็นมึงจริงๆมันเป็นแค่คลื่นกระแสจิต ไม่ได้เป็นกูแล้วมีอะไรเป็นของของกูจริงๆหรอก นิพพานมันคือสิ้นหลงว่ามีตัวกูมีของของกู เห็นว่ามันเหตุจะสิ้นหลงได้ไงก็เห็นว่ามันเป็นแค่คลื่นกระแสจิต มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอกไอ้คลื่นกระแสจิตเนี่ย แต่มันยึดเอาไอ้คลื่นกระแสจิตเป็นตัวกูเป็นของของกู แล้วมันก็ดื้อเถียงเราอยู่ในจิตเนี่ย บางคนเถียงในจิตไม่ได้ก็เถียงออกปากเลย มีอะไรไม่ชัดเจน
คิดว่ายังไม่ เห็นแบบทันทีขณะนั้น ว่าเราคิดอะไรอยู่ เราก็ออกจากมันได้ยอมรับแล้วก็ออกจากมันได้
หมอผิดหมอ
คาดหวัง
<laughs> นี่หมอนั่นเดี๋ยวขัดเคลื่อน บอกว่าวันนี้เข้าใจชัดเจนหมดแล้ว แต่มันยังไม่เป็นขณะจิตปัจจุบัน ที่ว่า มันเป็นสังขารแล้วไม่เข้าไปยุ่งกับมัน ถูกไหมเนี่ย แต่ว่ามีอะไรอยู่ มันมีตัวเราเนี่ย มีตัวกูเนี่ยที่มันคาดหวังว่า จะต้องให้รู้ทันในขณะจิตปัจจุบัน แล้วปล่อยให้สังขารมันเกิดขึ้นแล้วไม่มีตัวกูเนี่ย เข้าไปจัดการกับมันไม่ไปยึดถือมัน มันต้องทันในปัจจุบัน เป็นการคาดหวังว่ามีตัวกูก่อนแล้ว คาดหวังเดี๋ยวนี้เลย
เหมือนว่าเรามีความตั้งใจพยายามว่าจะต้องทำอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ แต่แม้แต่หมอคาดหวังเดี๋ยวนี้ตัวกูคาดหวังอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นแค่อะไร ก็ปรุงแต่ง
มันเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าเราทำความเข้าใจ
ก็มันก็ตัวเราไม่มีมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันน่ะไม่ได้มีตัวเราทุกอย่างไม่มีตัวเราไอ้สังขารมันก็เกิดเองแล้วดับไปเอง แต่ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีจริงๆในความไม่มีอะไรไม่มีตัวเราเพราะฉะนั้นสังขารมันก็เกิดเองไม่ใช่ว่าเราต้องไปทันขณะจิต แล้วก็พอมันมีสังขารเกิดขึ้นแต่ต้องไม่มีตัวเราเข้าไปร่วม แต่นั้นเนี่ยมันมีตัวเราแล้วมีตัวกูแล้ว ใช่ใช่มีตัวกูเนี่ยที่จะไม่ไปเป็นสังขาร แล้วหมอเดี๋ยวจะกลับมาเหมือนคนในวัด คือตั้งใจจะทำให้มันเป็นขณะจิต ให้มันเห็นขณะจิตเพื่อกูจะได้ไม่ไปเป็นสังขารแต่ในใจลึกๆกูอ่ะ จะได้ไม่สังขาร แล้วกูก็เป็นวิสังขาร เห็นไหมว่าความผิดพลาดมันอยู่ตรงไหน ก็ไม่มีอะไรแล้วจะต้องทำอะไรล่ะหมอ ทุกอย่างไม่มีอะไรเลยมันมี อะไรที่เกิดขึ้นมามันก็ดับหมดอ่ะตัวกูไม่มีอ่ะแล้วหมอจะ พยายามดิ้นรนคิดค้นทำวิเคราะห์ ไปเพื่ออะไรไปทำอะไรก็ตัวกูไม่มีมันไม่มีกูแล้วเนี่ยทุกอย่างธรรมชาติทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรอ่ะตัวกูก็ไม่มี
เรารู้สึกว่าเรายึดทฤษฎี
ก็ หมอยังคิดว่าเรา ยึดทฤษฎีอยู่ เรา จะต้องทำอะไรเราจะต้องรู้เห็นด้วยใจเพื่อ เรา เห็นไหมสุดท้าย ไม่มีกูแล้วเราจะมีกูไปทำอะไร แล้วจะทำอะไรเพื่อกูทำไม เอาเนี่ยลงแก่ใจแล้วเห็นไหม ลงแก่ใจแล้วมันต้องใช้ความคิดต้องใช้ความพยายามไหมล่ะ ทำไมอยู่ๆแล้วหมอลงแก่ใจเฉยเลยล่ะ เห็นไหม การลงแก่ใจต้องใช้ความพยายามบีบบังคับมันไหมล่ะ ทำไมอยู่ๆหมอลงแก่ใจเฉยเลยล่ะ หมอเป็นพี่ใหญ่นานแล้ว เป็นลูกศิษย์หลวงตารุ่นแรกเลย และเป็นผู้มีปัญญา แต่มันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นแหละ เมื่อทุกอย่างมันคือความไม่มีอะไรเลย มันไม่มีเลยสักอย่างนึงไอ้ที่มันมีมันก็มีขึ้นมาจากความไม่มีอะไร กูก็ไม่มีแล้วจะมีกูไปทำอะไรเพื่อกูทำไม เมื่อสังขารมันเกิดเองมันก็ดับเองมันไปเอง เพราะธรรมชาติไม่มีอะไรอยู่แล้วกูก็ไม่มีอยู่แล้ว แล้วจะต้องมีกูพยายามไปทำอะไรให้มันเป็นอะไรทำไม เมื่อไม่มีกูแล้วกูจะต้องพยายามบีบบังคับให้มันยอมรับทำไม พุทธเจ้าจึงตรัสว่า ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนไม่มีเราเขา ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาเป็นหญิงเป็นชาย เป็นผัวเป็นเมียเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นนั่นเป็นนี่เราเป็นหมอ เราเป็นพยาบาล เราเป็นนักธุรกิจเราเป็นพระเราเป็นชี เราเป็นนายพลเราเป็นกษัตริย์เราเป็นยาจกเราเป็นปุถุชน เราเป็นคนธรรมดา ไอ้นั่นเป็นสังขารปรุงแต่งหมด มันเป็นเรื่องความปรุงแต่งหมด แต่จะปรุงแต่งไงก็คือก็กลับคืนสู่ความไม่มีอะไรเลย จะเป็นอะไรสุดท้ายก็กลับคืนสู่ความไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลย แล้วจะมีเราอะพยายาม เพื่อให้เราไปเป็นอะไรทำไมอะ พยายามให้เราเป็นพระอรหันต์ ก็มันไม่มีเราเลย ไม่มีเลยแล้วจะมีเราไปพยายามเพื่อให้เราเป็นพระอรหันต์ ให้เรานิพพาน ก็เรามันก็เป็นความไม่มีมาแต่แรกมันเป็นแค่คลื่นจิต กระแสจิตเท่านั้นเอง แล้วก็ยึดกระแสจิตว่าเป็นตัวเราเป็นเราเป็นของของเรา พอยึดจิตว่ามีจิต ยึดว่ามีจิตก็เลยมียึดว่ามีตัวเรา แต่จริงจิตมันก็ไม่มีอะไรปรากฏเลย เวลาปรากฏเป็นคลื่นมามันก็เป็นแค่กระแสของมันแต่ก็ไม่ได้เป็นจิตกระแสของมันไม่ใช่จิตมันเป็นกระแสเขาจึงเรียกว่ากระแสของจิตหรือคลื่นจิต มันเป็นพลังงาน แต่สิ่งใดอ่ะมันเป็นกระแสเป็นพลังงานเป็นสังขารมันก็เกิดเกิดดับดับของมันนี่นะเป็นเรื่องของมัน แค่นั้นนะ ใจมันก็เป็นความไม่มีอะไร ไม่มีตัวใจนะไม่ใช่ว่ามีใจ ใจมันก็เลยกลับเป็นความไม่มีอะไรเลย หรือเรียกว่ามันว่างเปล่าไปหมดเลยมันว่างเปล่าจากตัวตนว่างเปล่าจากความปรุงแต่งเพราะว่า สังขารเนี่ยมันปรุงแต่งเข้าไปถึงใจเลย สังขารเนี่ยมันปรุงแต่งยังไงก็เข้าไปถึงใจใจมันว่างเปล่าไปหมดเลยแต่ไม่ใช่ว่าเป็นความรู้สึกว่าง มันว่างเปล่าจากตัวตนว่างเปล่าจากที่ตั้งว่างเปล่าจากความปรุงแต่งใดๆว่างเปล่าจากความปรากฏใดๆหมด ไม่ปรากฏอะไรเลย ไม่ใช่ว่าตัวเราเนี่ยไปเป็นความว่าง เพราะความรู้สึกเป็นตัวเรามันเป็นสังขารปรุงแต่งพุทธเจ้าจึงตรัสว่าในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรน่ะไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้อง ไม่มีว่าเราเป็นกษัตริย์นี่เราเป็น ยาจก อันนี้เป็นของปรุงแต่ง เป็นของสมมุติเป็นของโลก แต่ใจมันพ้นโลกแล้วเพราะมันไม่มีแม้แต่ตัวใจ มันเลยพ้นโลก สังขารเข้าไปถึงมัน นี่แน่ที่หลวงปู่ดูลย์ อตุโลท่านบอกว่าสุดท้ายก็อยู่กับความไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร ไม่ยึดถืออะไร ไม่เอาอะไรไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไรสักอย่างเดียวไม่ปรุงแต่งไม่ยึดถืออะไรอยู่กับความไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร คือทุกอย่างปล่อยให้มันเกิดเองดับเองในใจไม่มีใครต้องไปทำเกิดและไม่มีใครต้องไปทำดับ ไม่มีใครต้องไปไล่ดับสิ่งที่เกิด และไม่มีใครเป็นคนทำเกิดสังขารมันเป็นธรรมชาติที่เกิดเอง และก็ดับเองไม่ว่าจะสังขารเป็นพยายามเป็นผู้เข้าไปดูไปรู้ไปพยายามเป็นดูอย่างนี้มันก็เป็นสังขารที่เกิดเองดับเองมันมียุคปัจจุบันขณะปล่อยมีแต่สังขารเห็นแต่รู้แต่ออกมาจากใจว่า มีแต่สังขารเกิดเองดับเองมันรู้ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ บอกว่ารู้มาจากใจเป็นภาษาพูดแต่จริงๆมันรู้มาจากไหนก็ไม่รู้รู้ว่าทุกปัจจุบันขณะมีแต่สังขารเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรเกิดเองแล้วก็ดับเองเกิดเองแล้วก็ดับเองนอกจากนี้ไม่มีอะไรเลย ใจเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความไม่เกิดไม่ดับแต่มันมีภาษาพูดว่าใจแต่มันคือมันไม่มีอะไรเกิดดับเลยแต่ความเกิดดับมันก็กลายเป็นสังขารที่มันเกิดเองดับเองทุกปัจจุบันขณะ ไม่มีใครอ่ะ ต้องไปดูมัน ไม่ใช่ว่า เอาความไม่มีอะไรอ่ะไปจ้องดูสังขารเกิดดับ แต่มันรู้แก่ใจว่า มันเนี่ย ไม่ใช่ความเกิดดับ และไม่ใช่ว่า มีเราเนี่ยเป็นความไม่เกิดไม่ดับ แต่ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันรู้แก่ใจว่ามีแต่สังขารเกิดดับ ในความไม่เกิดดับมีแต่สังขารเกิดเองดับเองในความไม่เกิดไม่ดับมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับกลับขึ้นไปสู่ความไม่มีอะไรมันรู้ออกมาจากใจจะบอกว่ารู้ออกมาจากใจไม่เป็นภาษาพูดอ่ะคือมันรู้ออกมาจากความไม่มีอะไรปรากฏไม่มีที่อยู่ที่ตั้งไม่มีตัวตน มันรู้กันแล้วกัน ถามว่าเมื่อไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตนแล้วรู้ได้ยังไงว่าทุกปัจจุบันไอ้สังขารเนี่ย มันมีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดขึ้นสังขารเท่านั้นที่ดับไปสังขารเท่านั้นที่เกิดขึ้นสังขารเท่านั้นที่ดับไป นอกจากสังขารแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากสังขารแล้วมีอะไรตั้งอยู่นอกจากสังขารแล้วไม่มีอะไรดับไปและสังขารทั้งหมดนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นทุกข์พุทธเจ้าจึงตรัสว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป มันไม่ใช่ว่า เอาความไม่มีอะไรเนี่ยไปคอยจ้องดูสังขารเกิดดับ แต่มันรู้แล้วว่าปัจเนี้ย มันถึงแล้วซึ่งความไม่มีอะไร แล้วมันก็อยู่กับความไม่มีอะไรมันรู้อยู่แก่ใจมันรู้อยู่กับรู้นี่แน่ ใครเราเป็นคนรู้ไอ้รู้เนี่ยมันรู้ ว่าเนี่ยมันเป็นรู้ที่ไม่เกิดไม่ดับแล้ว ส่วนสังขารที่เกิดดับเนี่ยไม่ใช่รู้ มันไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเนี่ยเป็นความไม่มีอะไรแล้วไปคอยดูสังขารที่เกิดดับไว้ ไอ้อย่างเนี้ยมันปฏิบัติผิด หลายคนเราพูดอย่างเนี้ยแต่ก็ยังทำอย่างนี้อยู่ คือมันเอาตัวเราไปเป็นความไม่มีอะไรแล้วไปดูสังขารเกิดดับไว้ เราพูดอย่างนี้ก็ยังทำแบบนี้อยู่ว่าเราไปเป็นความไม่มีอะไร ไอ้ธรรมชาติมันรู้ว่าในนั้นน่ะไม่มีทั้งกูไม่มีทั้งมึงไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีพ่อแม่พี่น้องไม่มีโลกไม่มีธรรมไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยแล้วรู้ได้ไงก็มันเป็นธาตุรู้กันมันก็เลยรู้มันไม่ต้องอาศัยความรู้จากที่อื่นไม่ต้องอาศัยความรู้จากขันธ์ห้าเพราะว่ามันเป็นธาตุรู้ชื่อบอกเป็นธาตุรู้ มันเลยรู้ว่าเออเว้ย บัดนี้ถึงแล้วซึ่งธาตุรู้ แล้วก็เป็นรู้นั้นอย่าเป็นอมตะตลอดกาล ไม่ใช่ตัวเราไปเป็นรู้ มันเป็นความรู้ที่ไม่มีตัวตนไม่มีการยึดได้ไม่ปรุงแต่งไม่ได้เป็นความรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรเลยอย่างนั้นเป็นอมตะตลอดกาล มันไม่ต้องเอาไอ้ตัวเราไปเป็นความว่างเป็นความไม่มีอะไรแล้วไปคอยดูสังขารเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่งั้นเหมือนที่เขาทำกันเนี่ยที่นี่เขาทำกันเราพูดยังไงก็ไม่เชื่อ ยังดื้อทำแบบเนี้ย หมอถ้าหมอเข้าใจแบบเนี้ยหมอทบทวนกลับไปจะรู้ว่าที่ผ่านมามันเดินทางผิดหมดเลย มันเดินทางผิด
มันเหมือนก็ติดนิสัยโลกโลก ว่าต้องมีเหตุมีผลอะไรประมาณนี้ แล้วก็ มันติดนิสัยโลกโลกจริงๆว่าเราจะต้องทำอย่างนี้มันเพื่อจะอย่างนี้อย่างนี้อะไร มันเป็นนิสัยมันเป็นความเคยชิน
มันเป็นความเคยชินเก่าที่มันหลงแบบโง่ๆก็จึงเรียกว่าเป็นอาสวะไง มันเป็นความเคยชินเก่าที่หลงมาแบบโง่ๆแบบนั้น พอสิ้นความเคยชินเก่าที่หายหลงแล้วก็จึงเรียกว่าสิ้นอาสวะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกองค์สิ้นอาสวะ